อ่ะต่อไปสนามที่สองนะคะล่องน้ำบ้านพำนะคะอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เดี๋ยวมาดูกันว่าปั๊มมะละกอสี่นิ้วเพลาสี่เมตรจะไหวหรือไม่ใช่หรือมั่วชัวร์หรือเปล่ามาดูกันค่ะ
เอาปั๊มลง
อ่ะ ได้นะ ลงสี่เมตรได้นะ
สี่เมตรครับ
อ่า เพลาข้อแข็งได้นะ ลงล่องเหมือง อ่าโอเคลองลงได้ลงได้ อ่ะต่อไปอนาคอนด้าสี่นิ้วไหวไหม
ไหว
สบายไหม
สบายมาก
โอเค อ่ะ เพลาสายอ่อนสี่เมตรนะคะ กับปั๊มหางเพลาสี่เมตรลงไปแล้ว ล่องเหมืองล่องชลประทานถ้าเพลาถึง พึ่งได้ค่ะ นี่ ตั้งสบายมาก ปั๊มหางก็ได้อนาคอนด้าก็ดี โอเค อ่ะสนามรบที่สองนะคะปั๊มอนาคอนด้าสี่นิ้วเพลาสี่เมตรนะคะของช่างโด่งอ่ะมาเตรียม แล้วฝั่งนี้นะคะจะเป็นปั๊ม มะละกอสุกนะคะสี่นิ้วเพลาสี่เมตรเครื่องยนต์ เจ็ดจุดห้า ของโทสกะเหมือนกันพ่วงมูเล่สายพานเหมือนกันนะคะครบรถเหมือนกันทุกอย่างสูบในร่องน้ำนะคะสนามที่สองลองสตาร์ทดู น้ำแรงไหม พอกันไหม ดึงสายช่วยเขา อ่า อ่าไปแล้วนะคะ โอ้ สายส่งน้ำสาย พี อี นะคะสิบเมตรสิบเมตรนะคะสาย พี อี สิบเมตรเท่ากันนะคะ อ่า ถึงสายไปอีกดงเออ อ่าได้ดูความแรงนะคะสะใจโอ้ ปั๊มอนาคอนด้าสายสะบัด จับไม่ได้ค่ะ สุดยอดนะคะความเร็วแรงทะลุนาลกๆอันนี้กล้องขี้ควายค่ะ <laughs> ขี้วัว ความแรง
เป็นเครื่องเข้ากัน
นี่นะคะ ดูรอบเดินเบานะคะ เร่งเครื่องพอกันนะคะเร่งเร่งเครื่องสุดนะคะอ่า เร่งเครื่องสุดนะคะ เร่งเครื่องสุดเร่งเครื่องสุดเท่ากันนะคะดูปริมาณน้ำค่ะ อ่า อ่ะลองลองจับประคองเหมือนกันดิจับประคองเหมือนกันเออโด่งจับให้อยู่จับให้อยู่อนาคอนด้าจับให้อยู่เดี๋ยวเราจะจะว่าเรา อ่า ดูความแรงปั๊มมะละกอสุกนะคะ อันนี้ปั๊มมะละกอสุกสี่นิ้วเพลาสี่เมตรแต่เป็นเพลาข้อแข็งนะคะส่วนช่างโด่งจะเป็น ปั๊มอนาคอนด้าสี่นิ้วเพลาสี่เมตรนะคะดูความแรงของน้ำนะคะ จับประคองเหมือนกันได้ไหม โด่งจับประคองเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวเขาจะว่าอ่า ดูนะคะ น้ำว้ายอย่าเร่งเกียงขวาย เออถ้าเร่งเครื่องปุ๊บนี่ตายค่ะตายค่ะตายค่ะอนาคอนด้าจับไม่ไหวนะคะ อ่า เร่งเท่ากันยัง อ่าเร่งเครื่องเท่ากันแล้วนะคะ ถอยดิถอยดิ เร่ง อ่าเร่งเครื่องเท่ากันนะคะ โอ้อนาคอนด้าชนะไปเกินครึ่งค่ะ โอเค <laughs> ไม่ไหวแล้ว โอเคโอเค เอาเอาสายมาคู่กันดิคนนี้ ตอนสตาร์ทเครื่องนะคะ ไม่ไม่ตัดต่อนะคะเฮ้ยดึงสายอ้อมไปข้างหลังอีกหน่อยนึงเออ เออ อ่า นู่นค่ะปั๊มอนาคอนด้าของช่างโด่งควบคุมสายตัวเองด้วยอันนี้ของช่างธงนะคะ อ่า นี่ น้ำแรงกว่ากันเยอะค่ะสายคอยจะสะบัดอย่างเดียวนะคะอันนี้ test ทดสอบ พี อี พี อี พี อี สิบเมตรนะคะอ่า นี่ค่ะ สายส่งน้ำสิบเมตรเท่ากันความแรงของใครดูเอานะคะอนาคอนด้าไหลจวดจวดแรงกว่าไปไกลกว่านะคะสายสะบัดเร่งเครื่องพอกันค่ะโอเค โอเคโอเคต่อไปสนามสามค่ะ อ่าดูความแรงนะคะพอบีบสายเอาบีบสู้เขาสิธงปั๊มมะละกอสุกบีบสายสู้เขาสิ โอ้ยกูจะแตกแล้วบีบสายสู้เขา บีบสายสู้เขาไปได้ไหม ไม่ไหวนะคะ สู้ไม่ไหวอนาคอนด้าจี๊ดจ๊าดกว่าไปข้ามล่องเหมืองไปแล้วค่ะข้ามล่องเหมืองไปแล้วค่ะดูปั๊มมะละกอสุกนะคะแอดแรดนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้กล้ามขึ้นแล้วไปดีกว่าไม่ไหวจับสายไม่ไหวนะคะไปแล้วค่ะไปดับเครื่อง อ่ะเก็บกลับบ้านอนาคอนด้าเก็บโชว์สิเก็บง่ายไหม ปั๊มหางรอคิวนะ วิธีการเก็บกู้คนเดียว หนุ่มสำหรับหนุ่มโสดไม่มีลูกไม่มีเมียนะคะทำนาคนเดียวเก็บคนเดียวง่ายหรือเปล่าดูสนามสองนะคะอ่ายังชิวอยู่ยังชิวอยู่เดี๋ยวเจอสนามสามพวกซัว อ่า อ้าวเรียกเขาช่วยซะงั้น ยกคนเดียวไม่ไหวนะคะเพลาปั๊มข้อแข็ง แบกคนเดียวไม่ไหว ต้องเรียกคนช่วยนะคะ อ่าหนุ่มโสดทำงานคนเดียวไม่ได้สิอย่างเงี้ย อ่า โสดไหมเราอ่ะ อ่าไม่โสดมีคนช่วยนะคะ
เพลาข้อแข็งนะคะ แนะนำให้ยกขึ้นมาบนบกแล้วค่อยถอดเพลานะคะ ถ้าถอดเลยระวัง อ่าเพลากับเครื่องไหลไปกับน้ำนะคะ แล้วก็ตัวปั๊มอนาคอนด้าเนี่ยค่ะ ม้วนขดง่าย เวลาใช้งานให้ตรงเพลาเท่านั้นนะคะ ให้ตรงเพลาเท่านั้น แต่เวลาม้วนเก็บเนี่ยค่ะ ง่ายนะคะ จะแบกใส่บ่าคนเดียวก็ได้ แต่ถ้ามีคนช่วยก็ดีไปค่ะ ก็ให้คนช่วยยกก็ดี จะได้ไม่ต้องเสียเส้นเอ็น เสียเส้นเด้านะคะ อ่า ดู
อ้าวแล้วไม่แบกคนเดียววะนะ
ถ้าม้วนเก็บกลับบ้านเนี่ยสามัคคีกันจังเลยดิ ช่วยกันยกดีจังนะ
เอาไงคนเดียวไหวไหม ต้องยังไง ไม่ถอดก็ต้องให้คนยกช่วย เดี๋ยวไปสนามสามเลยไม่ต้องถอดยกไปทั้งแผงเลยอะ
พี่โดงช่วยหน่อย
ปั๊มละกอสุกนะคะสี่นิ้วเผาสี่เมตรนะคะ แบกคนเดียวไม่ไหวนะคะ อืม ไปทั้งชุดนะคะ ถ้ารถกระบะไม่มีก็ต้องซื้อสิบล้อนะคะ ไปค่ะไปเทสสนามที่สาม มาอุ้มข่อยแม่
เดี๋ยวเราไปต่อที่สนามสามนะคะ ช่างธงบอกว่าขี้เกียจถอดและขี้เกียจประกอบนะคะ ก็ไปกันแบบนี้ค่ะ ยาวไปยาวไป อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้ร้านเจ๊โหดการเกษตรด้วยนะคะ